ไม่มีแล้วคนจนบนหน้าจอ TikTok ค่ะ เพราะวันนี้โค้ชมาตามคำเรียกร้องนะคะ กับคอร์สออนไลน์ที่มีชื่อว่า TikTok พารวยนี่ หลายคนนะคะบอกว่าโค้ชคะเงินไม่พอใช้เลย ตอนนี้เวลาทำงานขโมยเวลาชีวิตมากนะคะทำงาน 5 วันทำงาน 6 วันบางคนทำงานเต็มทั้งสัปดาห์นะคะ ก็ยังมีเงินไม่พอใช้เลย ไม่ชนเดือนเลยนะคะ โค้ชบอกเลยว่า TikTok ที่คุณเล่นอยู่ทุกวันนี้แหละ จะทำให้คุณร่ำรวยอย่างมหาศาล ถ้าคุณรู้วิธีแค่ง่ายๆ นิดเดียวนะคะ วันนี้โค้ชจะนำมาเปิดเผยให้คุณทุกอย่าง จากผู้ชม 3 ล้านวิวใน 1 นาทีของโค้ชก็จะการันตีให้คุณเลยนะคะ เอาละค่ะสำหรับคนที่พร้อมแล้วนะคะ อย่าลืมเข้าไปที่ลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์ของโค้ชเข้าไปที่ลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์ของโค้ชนะคะ และแจ้งแอดมินว่า TikTok พารวยสำหรับเพื่อนๆที่เข้าลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์ไม่ได้นะคะ เข้าไปที่โค้ชพลอย 29 ไม่มีแอดนะคะ เป็นไลน์ส่วนตัวของโค้ชเองนะคะ ขอให้รวยรวยปังปังประสบความสำเร็จทุกคนค่ะ หากว่าคุณพร้อมแล้วที่จะเป็นมหาเศรษฐีอย่าลืมกดแชร์ไปเลย